ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาซึ่งช่วงนี้นะครับแอดก็ยังอยู่ ที่ วัดป่าดงเทพเทวทูตนะครับอยู่ที่หนองเทวทูตนะครับ FC ทุกท่านครับ น้อง นี่แหละครับที่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นพญานาคเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวจะพาไปบุกไปดู ตัวเลขแนวทางอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่แห่ง วัดป่าดงเทพเทวทูตแห่งนี้นะครับ ซึ่งอยู่นี่นะครับ กะมีแต่ ห้อยเพิ่นท่าแปลงไว้นะครับ ซึ่งเพิ่นได้โชคได้ใช้กันไปจาก ต้นไม้ใหญ่แห่งนี้เนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ เอาแอดก็เลย จะพา FC ทุกท่านนะครับ มาเบิ่งมาชมนี่ครับ นี่แต่ห้อยขอโชคขอลาภกันทั้งนั้นนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ FC เห็นเป็นตัวใดนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ เอา แม่บัวมาเบิ่งบาทนี่ เห็นบ่ นี่แต่ห้อยท่าแป้งเอาโชคเอาชัยกันนะครับ FC ทุกท่านครับ FC เห็นเป็นตัวใดนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเนาะ นะครับเอาปูเอ้ยยาเอ้ยให้ เป็นตัวเลขแนวทางโผล่ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นในเด้อผู้อื่นเพิ่นคือว่าเพิ่นเห็นเพิ่นได้จากนี้ไป ได้โชคได้ใช้ไป ลูกหลานมาจะเห็นบ่น้อให้เห็นเด้อ ให้เห็นเป็นตัวเลขแนวทางเห็นชัดๆ อ้าวเจ็ดก็ยังจะบ่หนีอยู่ตินี่ นี่เห็นบ่
อยู่นี่ก็มีอีกคือเก่าหมด
นี่ยังเป็นเจ็ดอยู่ดิ
เอาโซนนี้ก็เจ็ดโซนนี้ก็เจ็ดบาท
เอาเจ็ดคือจะบ่หนีเนาะบัดนี้ FC ทุกท่านครับ อันนี้เห็นเป็น747นะครับ747นี่นี่
อันนี้
นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งข้างนี้ นี่นี่นี่เห็นปะ747
747
เห็นปะ
เห็นอยู่
อ๋อ อันนี้ก็เป็นห้อยเพิ่นถากไว้แต่ข้างก่อนนะครับเด้อแต่งวดก่อนนะครับเพิ่นมาลูบ แป้งทาแป้งไว้นะครับรอยแป้งก็ยังบ่ทันได้จืดจางอยู่นะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ747ครับผม เดี๋ยวเอ็ดจะพามาเบิ่งทางด้านนี้กันอีกนะครับ นี่แต่ห้อยเพิ่นเอาโชคเอาชัยกันไปเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ เพิ่นถูกเพิ่นได้จากนี้นะครับหลวงปู่เพิ่นก็เลยให้มาเบิ่งเอานะครับ
อันนี้157จริงเลย
โอ้157 157เนาะนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวแอดจะตั้งกล้องให้เบิ่งชัดๆเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ ตั้งกล้องให้ดูชัดๆเดี๋ยวจะฟ้าไล่ตาเด้อครับเด้อ เห็นกันบ่ครับ FC ทุกท่านครับ157นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแอดจะเอาปากกา ชี้ให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ตัวนี้จะเป็น1นะครับ ตัวนี้เป็น5ตัวนี้เป็น7นะครับเด้ออันนี้คือเปลือกไม้นะครับเด้อเพิ่นทาแป้งไว้แต่หลายงวด แต่ต้นงวดนะครับเพิ่นได้โชคได้ใช้ไปจากนี้นะครับน้อง FC ทุกท่านครับ157ตัวนี้คือ7นะครับ15ตัวนี้เป็น7มักชอบกันบ่นะครับ FC ทุกท่านครับ157นะครับ กันชัดบ่นะครับเบิ่งกันชัดๆแบบชัดๆเลยนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับหรือว่า FC จะเห็นเป็นตัวใดนะครับแต่ว่าที่แอดเห็นเป็น157นะครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งอีกช่องหนึ่งนะครับจะเห็นเป็น47นะครับ ถ้าเป็น3ตัวก็เป็น747หรือ147ประมาณนี้นะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ แต่ว่า ตัวหนึ่งน่าจะเป็น147หรือ747ประมาณนี้นะครับ FC ทุกท่านครับ เอาก็ พินิจพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับมักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับมักชอบก็ค่อยจัด คัดกระพานนะครับ ต้นไม้ใหญ่ที่ว่าเคยให้โชคนะครับ ได้มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งแล้วมาชมแล้วนะครับในงวดนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ให้โชคที่วัดป่า 16 มีนาคม 65 157 747 หรือว่าจะเป็น 147 นะครับ เอากับพินิจพิจารณาเอานะครับ FC ทุกท่านครับ ถ้ามักถ้าชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับ หรือว่าถ้าบ่มักไม่ชอบก็ผ่านนะครับ FC ทุกท่าน เอาต้นไม้ใหญ่ก็เคยให้โชคก็เคยถูกเคยได้มาแต่ว่างวดนี้จะเป็นจังใดก็มาลุ้นกันนะครับ FC ทุกท่านครับ จะจับคู่ถูกไหมนะครับ ดังเช่นงวดที่ผ่านมานะครับ ไปดูตามต้นไม้นะครับ7เห็น7 5 3กับ04จับคู่ผิดเลยพลาดไปนะครับ ในงวดที่ผ่านมางวดนี้จับให้ถูกนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ จะเห็นเป็น157นะครับ แล้วก็747นะครับหรือว่า147ประมาณนี้นะครับเพราะว่าตัว7ตัวหน้าจะบ่ค่อยชัดเจนเท่าที่ควรนะครับ หรือว่าจะเป็น147เอากับพี่นี้พิจารณาเอานะครับ FC ทุกท่านครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มักชอบก็ค่อยจัดขัดก็ผ่าน เอาเดี๋ยวแอดจะพาเบิ้งไปรอบๆนะครับในจุดนี้เห็นกันแล้วนะครับก็คือ157นะครับเนาะ FC ทุกท่านครับดูมุมนี้อีกนะครับ นี่ครับ47 47 747หรือว่า147นะครับทั้งด้านมุมนี้นะครับ เพิ่นได้โชคได้ใช้กันไปกับจากต้นนี้แหล้วครับ พร้อมกับของหลวงปู่เพิ่นให้เพิ่นก็ได้โชคได้ใช้กันไปนะครับ มุมนี้มีไหมสำหรับมุมนี้บ่มีนะครับเด้อบ่เห็นตัวเลข แนวทางอย่างเลยนะครับก็ มีอยู่ที่จุดแรกนะครับอยู่ที่ จุดแรกกับจุดสองนะครับ จะเห็นเป็น157 147หรือว่า747นะครับที่ทุกท่านครับ นี่ครับเห็นอยู่ที่วัดป่าแห่งนี้นั่นก็คือศาล ปู่ดำนะครับ FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวมือใดว่างๆนะครับเดี๋ยวจะเข้ามาทำพิธีขอกับ องค์ปู่ดำอีกนะครับซึ่งในงวดหนึ่ง แอดเข้ามาครั้งที่สลากกินแบ่งออก9229นะครับแอดมาขอ เพิ่นก็ให้เป็นปริศนาเนาะครับเนาะเพิ่นก็บอกว่า ตัวเลขแนวทางอยู่ที่กว้างเสานะครับ เพิ่นก็พักกันไปหาอยู่ที่กว้างเสา กับบ่เห็นตัวเลขแนวทางกันนะครับแต่ว่าออกมา92แล้วเพิ่นก็มากลับปริศนานะครับ กว้างเสาก็คือ92ก็เลย บ่ได้กันในงวดนั้นนะครับ เดี๋ยวแอดจะมาทำพิธีขอโชคกับ ปู่ดำอีกนะครับเดี๋ยวมือใดนั่นก็คอยติดตามชมนะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวมือใดดีๆนะครับแอดจะมา ขอกับ เจ้าปู่อีกรอบนึงนะครับขอแก้มือนะครับ แอดบ่ได้เข้ามาโดนแล้วนะครับ ในครั้งที่ออก9229นะครับ ปู่เพิ่นให้บอกว่าอยู่ที่กองเสา กับพากันหากันอยู่ที่กองเสาหรือว่าใต้เสานะครับ ปู่เพิ่นบอกเป็นปริศนานะครับเนาะซึ่งก็ มาเบิ่งมาขอน้ำกันกับฤาษีนะครับฤาษีกับมาด้วยกัน ฤาษีเบิ่งแล้วว่าบ่มีตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะแต่พอสลากกินแบ่งออกมา92เราเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับว่ากล้องเสาก็คือ92นะครับ เอาบัดนี้งวดนี้ ตัวเลขแนวทางอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ดนจิตดนใจบ่น้อยพี่ทุกท่านครับมักชอบกันบ่นะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็ จัดเลยนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ ถ้ามักถ้าชอบหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับทางช่องนะครับสนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับ บ่ได้เมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ มักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ สำหรับแนวทางที่วัดป่า เทพเทวทูตแห่งนี้เนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ ส่วนของหลวงปู่นะครับเพิ่นก็ให้344หางเดียวนะครับ ส่วน คุณพ่อยังนะครับเพิ่นเดินวิ่งให้257นะครับแต่ว่าก็มาตรงคล้ายๆกันกับของแอดนะครับแอดเห็นเป็น157นะครับ แล้วก็747นะครับเดี๋ยวแอดจะให้ชมตัวเลขอีกรอบนึงนะครับตัวเลขแนวทางอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ตัวเลขแนวทาง ของหลวงปู่นะครับเพิ่นก็ให้อยู่ที่344หางเดียวไปเลยนะครับสำหรับของหลวงปู่ แต่ว่าของ คุณพ่อยังนะครับ เพิ่นให้257นะครับให้ไปจับคู่เอาหรือว่า จะจับคู่รวบกันเลยนะครับ257เลยก็ได้นะครับมีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกนะครับคุณพ่อยังเพิ่นว่า นะครับเนาะ เอาเดี๋ยวแอดให้เบิ้ง อยู่ที่ต้นไม้ใหญ่นะครับ <coughs> นี่ครับอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ ที่เพิ่นพากันถือท่าแป้งไว้นะครับ เพิ่นท่าแป้งเพิ่นได้โชคได้ใช้กันไปแน่งวดที่ผ่านมางวดนี้แอดมาเบิง เห็นเป็น157นะครับ แล้วก็747แต่ว่า7ตัวหน้าหรืออาจจะเป็น147กับโบเนี่ยได้ครับได้ FC ทุกท่านครับ เอาที่แน่ๆก็คือ ชัดเจนอยู่ที่2ตัวนะครับ747หรือว่า147เอามักชอบกระจัดนะครับคัดกระพานเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะความลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับผม